รับรับกับกับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเอาคลิปของปีสองห้าหกหกรวมทุกคลิป เอามาลงที่มันสนุกสนานเฮฮานะฮะ หรือว่าโหดๆเอามาลงให้ดูในคลิปนี้ยาวๆไปเลยนะครับทุกคนก่อนวันสงคลิปนี้จะลงก่อนจะลงก่อนวันสงกรานต์นะครับและหลังในวันสงกรานต์ผมจะไม่ได้ลงคลิปไปอีกสี่ห้าหกวัน ผมจะมาลงจบสงกรานต์ผมถึงจะได้มาลงคลิปนะครับ อ่าใครชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ไอ้ตำแหน่งโรมนี่มันไม่เคยแอคสาวได้สักทีเลยเว้ยเอานะ
โดดห้าหน่อยครับพี่โตโร่ได้ครับน้อง
มันก็แค่ตำแหน่งที่เบาที่สุดในเกมก็แค่นั้นแหละนะ
ฉีดไม่หยุดจริงๆ
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอ
มึงฉีดไม่หยุดจริงๆไอ้เว้ย
ไหนลองหน่อยสิถ้าปากดีก็ช่วยให้พี่ดูหน่อย
เพลงเนี่ยจบไปนะแรกเดี๋ยวพี่เจอบ่อยเลยวันนี้มา
เออ
ยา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 
หลอกรู้สึกเหงาจังเลยอยากจะปาดหมดแบบไม่สนลูกใครสักที
เอานะอย่ามาผัดกันได้ไหมเลื่อนเหลือแค่ข้อเดียวอย่ามาทำกันได้ไหม
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอเฮ้ยปากี้นายบอกว่า Maloch เบาเหรอ True Damage รู้จักไหมหรือจะเอาเหรอ Maloch แรงจริงนะไม่ใช่แค่เด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ปาดเป็น True Damage ไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ออกเฟนในทุนไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่เข้าไปโซโล่ป่าไม่เรียกว่าเด็กอ้วน
อายเป็นคนกระจอก กะโหลกกะลา
โตโร่ต้องใช้เวคนนี้ครับผม
ให้ตายเถอะนั่นมัน True Damage เคราะห์กันไม่ไหวก็ว่าขอปฏิเสธ
แทงยังไม่ไหวแทงยังขอปฏิเสธแล้วนายว่าไงอ่ะจะเอาเหรอ
มีอะไรเกิดสวย
อ่าผมขอโทษครับพี่
ไม่มีล้าง
Maloch ครับอ่าผมจะไม่ปากแซบแล้วครับพี่
เออดีแล้วก็จำไว้ด้วยนะ Maloch อ่ะ
เพื่อนตายกูก็ยอมตาย
ไม่ได้อ้วนนะ มันก็แค่อวบเฉยๆ
จะหนีทำไมล่ะ
ไอ้ตำแหน่งโรมนี่มันไม่เคยแอคสาวได้สักทีเลยเว้ยเอานะมันก็แค่ตำแหน่งที่เบาที่สุดในเกมก็แค่นั้นแหละนะ
โอ้ กะว่าจะไปรัดแม่ง
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอ
กูเพื่อนกูตายครับ
ไหนลองหน่อยสิถ้าปากดีก็ช่วยให้พี่ดูหน่อย
เพลงเนี่ยจบไปนะแรงเดี๋ยวพี่เจอบ่อยเลยวันนี้ Maloch รู้สึกเหงาจังเลยอยากจะปาดหมดแบบไม่สนลูกใครสักที
เฮ้ยกดล้างไปแล้วไอ้เหี้ย
เอานะ อย่ามาผัดกันได้ไหมเลื่อนเหลือแค่ข้อเดียวอย่ามาทำกันได้ไหม
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอเฮ้ยปากี้นายบอกว่า Maloch เบาเหรอ True Damage รู้จักไหมหรือจะเอาเหรอ Maloch แรงจริงนะไม่ใช่แค่เด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ปาดเป็น True Damage ไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ออกเฟนในทุนไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่เข้าไปโซโล่ป่าไม่เรียกว่าเด็กอ้วน
ให้ตายเถอะนั่นมัน True Damage เคราะห์กันไม่ไหวก็ว่าขอปฏิเสธ
สวยพี่สวย
แทงยังไม่ไหวแทงยังขอปฏิเสธแล้วนายว่าไงอ่ะจะเอาเหรอ
อ่าผมขอโทษครับพี่ Maloch ครับอ่าผมจะไม่ปากแซบแล้วครับพี่
เออดีแล้วก็จำไว้ด้วยนะ Maloch อ่ะไม่ได้อ้วนนะ มันก็แค่อวบเฉยๆ
ไอ้ตำแหน่งโรมนี่มันไม่เคยแอคสาวได้สักทีเลยเว้ยเอานะมันก็แค่ตำแหน่งที่เบาที่สุดในเกมก็แค่นั้นแหละนะ
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอ
ไหนลองหน่อยสิถ้าปากดีก็ช่วยให้พี่ดูหน่อย
เพลงเนี่ยจบไปนะแรงเดี๋ยวพี่เจอบ่อยเลยวันนี้ Maloch รู้สึกเหงาจังเลยอยากจะปาดหมดแบบไม่สนลูกใครสักที
เอานะ อย่ามาผัดกันได้ไหมเลื่อนเหลือแค่ข้อเดียวอย่ามาทำกันได้ไหม
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอเฮ้ยปากี้นายบอกว่า Maloch เบาเหรอ True Damage รู้จักไหมหรือจะเอาเหรอมาหลอกแรงจริงนะไม่ใช่แค่เด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ปาดเป็น
มึงเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงเราเธอที่ไม่งามแสนงาม
True Damage ไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ออกเฟนในทุนไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่เข้าไปโซโล่ป่าไม่เรียกว่าเด็กอ้วน
เราเธอที่ไม่งามแสนงาม
ให้ตายเถอะนั่นมัน True Damage เคราะห์กันไม่ไหวก็มาขอปฏิเสธ
แทงยังไม่ไหวแทงยังขอปฏิเสธแล้วนายว่าไงอ่ะจะเอาเหรอ
เออผมขอโทษครับพี่ Maloch ครับอ่าผมจะไม่ปากแซบแล้วครับพี่
เออดีแล้วก็จำไว้ด้วยนะ Maloch อ่ะไม่ได้อ้วนนะ มันก็แค่อวบเฉยๆ
ไอ้ตำแหน่ง roam นี่มันไม่เคย act สาวได้สักทีเลยเว้ย เอานะมันก็แค่ตำแหน่งที่เบาที่สุดในเกมก็แค่นั้นแหละนะ
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอ
ไหนลองหน่อยสิถ้าปากดีก็ช่วยให้พี่ดูหน่อย
เพลงเนี่ยจบไปนะแรกเดี๋ยวพี่เจอบ่อยเลยวันนี้มา หลอกรู้สึก
No, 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 no.
เหงาจังเลยอยากจะปาดหมดแบบไม่สนลูกใครสักที
อย่ามาผัดกันได้ไหมเลื่อนเหลือแค่ข้อเดียวอย่ามาทำกันได้ไหม
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอเฮ้ยปากี้นายบอกว่า
เพื่อนมึงยืนหลับอะไรกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Maloch เบาเหรอ True Damage รู้จักไหมหรือจะเอาเหรอ
ยืนคุมให้อยู่
Maloch แรงจริงนะไม่ใช่แค่เด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ปาดเป็น True Damage ไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ออกเฟนในทุนไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่เข้าไปโซโล่ป่าไม่เรียกว่าเด็กอ้วน
ยืนคุมโซนให้ยืนคุมโซนให้ยิงเลยครับยืนคุมโซนให้ยืนคุมโซนให้ยิงเลยครับยิงป้อมเลย
ให้ตายเถอะนั่นมัน True Damage เคราะห์กันไม่ไหวก็มาขอปฏิเสธ
แทงยังไม่ไหวแทงยังขอปฏิเสธแล้วนายว่าไงอ่ะจะเอาเหรอ
เออผมขอโทษครับพี่ Maloch ครับ
ไปจบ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 
อ่าผมจะไอ้ตำแหน่ง roam นี่มันไม่เคย act สาวได้สักทีเลยเว้ย เอานะมันก็แค่ตำแหน่งที่เบาที่สุดในเกมก็แค่นั้นแหละนะ
มึงจะไปไหน
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอ
มึงอยู่ในวงกูก็โดดใส่วงมึงนี่แหละ
ไหนลองหน่อยสิถ้าปากดีก็ช่วยให้พี่ดูหน่อย
เพลงเนี่ยจบไปนะแรงเดี๋ยวพี่เจอบ่อยเลยวันนี้มาหลอกรู้สึกเหงาจังเลยอยากจะปาดหมดแบบไม่สนลูกใครสักที
แล้วกูปาด มึงตายหมดมึงตายหมดแบบนี้ แล้วกูปาด
เอานะอย่ามาผัดกันได้ไหมเลื่อนเหลือแค่ข้อเดียวอย่ามาทำกันได้ไหม
กู รออะไรอ่ะ เรียวมาหัวคุณ
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอเฮ้ยปากี้นายบอกว่า
ไปไหนไป มึงไปไหน มึงจะไปไหนมึงไม่รอดมึงไม่รอด
Maloch เบาเหรอ True Damage รู้จักไหมหรือจะเอาเหรอ
แล้วกูรอ บอส
Maloch แรงจริงนะไม่ใช่แค่เด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ปาดเป็น
แล้วกูปาดบอสไม่สนลูกใคร
True Damage ไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ออกเฟนในทุนไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่เข้าไปโซโล่ป่าไม่เรียกว่าเด็กอ้วน
ให้ตายเถอะนั่นมัน True Damage เคราะห์กันไม่ไหวก็มาขอปฏิเสธ
แล้วกูปา
แทงยังไม่ไหวแทงยังขอปฏิเสธแล้วนายว่าไงอ่ะจะเอาเหรอ
แล้วกูปา ดู
เออผมขอโทษครับพี่ Maloch ครับอ่าผมจะไม่ปากแซบแล้วครับพี่
เออดีแล้วก็จำไว้ด้วยนะ Maloch อ่ะไม่ได้อ้วนนะ มันก็แค่อวบเฉยๆ
ไอ้ตำแหน่ง roam นี่มันไม่เคย act สาวได้สักทีเลยเว้ย เอานะมันก็แค่ตำแหน่งที่เบาที่สุดในเกมก็แค่นั้นแหละนะ
ในป่ามีคนมาเฮ้ยหมดปลาหมึกย่างตีค่ะลูกตีค่ะมาลีตีค่ะ
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอ
ตีลูกตีค่ะตีค่ะเอ้า
ไหนลองหน่อยสิถ้าปากดีก็ช่วยให้พี่ดูหน่อย
เพลงเนี่ยจบไปนะแรงเดี๋ยวพี่เจอบ่อยเลยวันนี้มาหลอกรู้สึกเหงาจังเลยอยากจะปาดหมดแบบไม่สนลูกใครสักที
ยืนหน้าป้อมนะครับปลาหมึกตรงนี้สี่ห้ารอบไม่อยู่
เอานะ อย่ามาผัดกันได้ไหมเลื่อนเหลือแค่ข้อเดียวอย่ามาทำกันได้ไหม
โทษทีปากี้มีคนบอกโรมเบาเหรอนายไปกดที่ไหนแล้วตาปากี้ไม่เจอเราเหรอเฮ้ยปากี้นายบอกว่า Maloch เบาเหรอ
หวดป้อมด้วยยืนแช่ไป เป็นเข้าไปอยู่หน้ามันมึน
True Damage รู้จักไหมหรือจะ เอาเหรอ Maloch แรงจริงนะไม่ใช่แค่เด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ปาดเป็น
ปลาหมึกต้องไปสู้แล้วล่ะ
true damage ไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่ออกเฟนในทุนไม่เรียกว่าเด็กอ้วนเด็กอ้วนที่เข้าไปโซโล่ป่าไม่เรียกว่าเด็กอ้วน
ยาวๆไปยาวๆไปครับ
ให้ตายเถอะนั่นมัน true damage กรอกกันไม่ไหวก็บอกขอปฏิเสธ
สวยพี่สวย
แทงยังไม่ไหวแทงยังขอปฏิเสธแล้วนายว่าไงอ่ะจะเอาเหรอ
เข้าได้เข้าได้อันติแล้วเข้าเลย
อ่าผมขอโทษครับพี่ Maloch ครับอ่าผมจะไม่ปากแซบแล้วครับพี่
เออดีแล้วก็จำไว้ด้วยนะ Maloch อ่ะไม่ได้อ้วนนะ
โอ้ปลาบึกแม่งโคตรเอาครับยืนเป็น
มันก็แค่อวบเฉยๆ
อันตีสิบเอ็ดวิค่อยบวกครับอันตีสิบเอ็ดวิ โอ้โหบอกอันตีสิบเอ็ดวิ เอาเลย นี่แหละ นี่แหละ บอกรออันตีก่อนมึงก็เข้ากันยับ นี่เป็นสภาพอ๋อทีม
หลังจากเข้าใจกัน
โอ้ยโอ้ย เขาตาย โอ้เมโซม ผมอยากจริงๆผมเป็นตัวคนที่ชอบเล่นกิลดอมากนะครับแต่แบบแรกๆนะครับ เฮ้ยอย่างนี้อ่ะรับกันอย่างนี้กูชอบ โอ้กูโดนกูโดนกูโดนโอ้โหไอ้เหี้ย มึงห้าว มึงห้าว
What the fuck? สวยพี่สวย
โอ้กิวดอกลางสวย มันโค้งไปไหนนะ มันโค้งไปไหนนะมันโค้งไปไหนมันทำอะไรผมวะ What the ผมวะ ผมวะ
อาจารย์เองตัวเอง
โอ้โทษ โทษพี่โอแบบกดล้างไม่ทัน พี่โอลำลำลำ เออรถมาสวยรถมาสวยตอนนี้ Taxi driver taxi driver เฮ้ยรถมาแล้วเฮ้ยขอขึ้นรถหน่อยได้ไหมเอาแว้นจะแว้นไปไหนแว้นเข้ากลางใช่ไหมมานี่รับหน่อย รับฝรั่งเศสโอ้ยมึงก็ มึงพ้นไปไหนเนี่ยโอ้ยขึ้นขึ้นกู What the fuck ใครอยากได้ดาวก็เล่เข้ามาเล่เข้ามาครับเรามีคนแบกแล้วฮะอ่าเอาเปอร์เซ็นต์ชนะไปเลยว่าแบบว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แบบว่า ผมป่าโคตรโหดเออ เปอร์เซ็นต์ชนะแบบล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะพยายามหา mage ตัวไหนก็ได้ที่กัน carry ได้ครับเพราะว่า late game มาผมจะยืนกับ carry อยู่แล้ว อยากเห็น mage สายชิคบิกาจูไหม mage สายบิกาจู เฮ้ยกดผิดกดผิดตัวเอาเอา ผมจะพยายามหา mage ตัวไหนก็ได้ที่กัน carry ได้ครับเพราะว่า late game มาผมจะยืนกับ carry อยู่แล้ว โอ้โหเรียกเสียงฮา มาจ้ามาจากไหนนี่
Nope.
เมาลั่น
Oh no!
เมาแมงลั่นไอ้เหี้ยไม่เคยจับมาจ้าเลย
ความเดิมตอนที่แล้ว
เฮ้ยกดผิดกดผิดตัวเอาเอา มึงมาช็อตนัวกูชอบมาจ้าชอบช็อตนัวครับมา มาจ้า มาจ้าช็อตไม่มี skill อะไรทำอะไรกับใครไม่ได้หรอกครับมาจ้า skill เดียวที่ทำได้ก็คือ execute มาจ้า มึงหิวอะไรมึงหิวอะไรแวนมึงหิวอะไรแวนเสีย ผีมาหลอกแล้วผีมาหลอกแล้วผีมาหลอกแล้ว
Double kill.
เป็นไงเป็นไงแกจู
สวยพี่สวย
โอ้เหี้ย กูบอกให้มา ไอ้เหี้ยเดินฉีกไปกลาง กูอยาก
อาจารย์เอกตัวเอง
มีปัญหากับกูตั้งนานแล้วนะเนี่ยเทลเนี่ยเทลมีปัญหาในโพรงโพรงจมูกมากเกินมาแล้ว ไม่มีสาวครับไม่มันครับตานี้สาวก่อน
ตัวแบกที่แท้จริงเนี่ยเขาจะไม่บ่นรู้ไหม เขาจะไม่หาข้ออ้างให้ความผิดพลาดของตัวเอง ทั้งหมดที่เขาทำก็แค่
ดูกูดิ กูแบกมึงไว้บนหลังเผอิญไม่ชอบบ่นถ้าเกิดว่าบ่นเดี๋ยวมันไม่คลาง จี จี ให้กูเดว้ากระโดดขึ้นหลังมึงจะย้อนเท่าไรก็ยังไปได้ส
Triple kill.
บายนับหนึ่งสองสามแล้วก็มัดรวมกันมันทั้งหมดพูดจริงถ้าคำมากูงัดหน้ามึงได้หมดตบหัวมึงจะป๊อปแบ็กซาวแล้วก็คอกแคลกจับศพมึงยัดรวมแล้วก็แบ็คแพ็คมาไม้ได้กูหลบแล้วก็ซิกแซกจัดสกิลเพย์มากมาย
เขาทำก็แค่
ดูกูดิ กูแบกมึงไว้บนหลังเผอิญไม่ชอบบ่นถ้าเกิดว่าบ่นเดี๋ยวมันไม่คลาง จี จี ให้กูเดว้ากระโดดขึ้นหลังมึงจะย้อนเท่าไรก็ยังไปได้สบายนับหนึ่งสองสามแล้วก็มัดรวมกันมันทั้งหมดพูดจริงถ้าคำมากูงัดหน้ามึงได้หมดตบหัวมึงจะป๊อปแบ็กซาวแล้วก็คอกแคลกจับศพมึงยัดรวมแล้วก็แบ็คแพ็คมาไม้ได้กูหลบแล้วก็ซิกแซกจัดสกิลเพย์มากมาย
ขอดคิวหน้าคอนเหมือนโกนแลกูมา
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to
เฮ้ย แต
you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday
่ โอ้แม่งเสียพลิกเสียทุกอย่างเสียติเพื่อกูคน เดียว
to you.
ตัวแบกที่แท้จริงเนี่ยเขาจะไม่บ่นรู้ไหม เขาจะไม่หาข้ออ้างให้ความผิดพลาดของตัวเอง ทั้งหมดที่เขาทำก็แค่
ดูกูดิ กูแบกมึงไว้บนหลังเผอิญไม่ชอบบ่นถ้าเกิดว่าบ่นเดี๋ยวมันไม่คลาง จี จี ให้กูเดว้ากระโดดขึ้นหลังมึงจะย้อนเท่าไรก็ยังไปได้สบายนับหนึ่งสองสามแล้วก็มัดรวมกันมันทั้งหมดพูดจริงถ้าคำมากูงัดหน้ามึงได้หมดตบหัวมึงจะป๊อปแบ็กซาวแล้วก็คอกแคลกจับศพมึงยัดรวมแล้วก็แบ็คแพ็คมาไม้ได้กูหลบแล้วก็ซิกแซกจัดสกิลเพย์มากมาย
โอเลนถ้าไม่ไหวก็อย่าเพิ่งเข้าก็ได้ลูก มาเล่นกับเพื่อน
กูแบกมึงไว้บนหลังเผอิญไม่ชอบบ่นถ้าเกิดว่าบ่นเดี๋ยวมันไม่คลาง
ดึงได้ไหม
จี จี ให้กูเดว้ากระโดดขึ้นหลังมึงจะย้อนเท่าไรก็ยังไปได้สบายนับหนึ่งสองสามแล้วก็มัดรวมกันมันทั้งหมดพูดจริงถ้าคำมากูงัดหน้ามึงได้หมดตบหัวมึงจะป๊อปแบ็กซาวแล้วก็คอกแคลกจับศพมึงยัดรวมแล้วก็แบ็คแพ็คมาไม้ได้กูหลบแล้วก็ซิกแซกจัดสกิลเพย์มากมาย
ตัวแบกที่แท้จริงอ่ะเขาไม่บ่นหรอกครับ ไม่พูดเยอะมันเจ็บคอ